นะคะเกมนี้นะคะ ก็ bet สูงอยู่ bet 4 บาทอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูนะคะ bet 40มันต้องลองเพื่อนๆอุ๊ย หมุนรอบแรก scatter จะเข้าเลยเหรอโอ้โหเข้าง่ายไปไหม สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเกมซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะหรือเกมมหกรรมซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละเพื่อนๆนะก็เดี๋ยวจะมาลองดูว่าเราจะมีโอกาสได้คูณ 50 หรือเปล่าถ้าได้เข้าหมุนฟรีหรือรอบฟรีเกมนั่นแหละเนาะก็ใครอยากจะลองก็มาลองดูได้เพื่อนก็ลิงก์สมัครอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยก็แล้วกันนะคะได้หรือเสียไม่ซีเรียสเลยขอแค่มารีวิวให้ดูเนาะก็เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะควรใช้วิจารณญาณการรับชมนะคะเพื่อนนะไม่แนะนำให้ทำตามเนาะตอนนี้นะคะเราก็มีสูตรจาวิทนะคะแล้วก็กลุ่มวัฒนธรรมใครอยากจะรับสูตรอยากจะเข้ากลุ่มก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เลยแถมยังรองรับ True Wallet ด้วยเพื่อนแต่ถอนนะคะต้องมีบัญชีธนาคารนะจ๊ะก็ถือว่า ดีอยู่นะ ดีอยู่นะได้ทั้งแบบทั้งสูตร ทั้งกลุ่มอ่ะก็ได้เล่นด้วย นะสูตรจาวิทเนี่ยเป็นสูตรจากต่างประเทศเลยเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูแต่วันนี้ไม่ได้เอาสูตรมาทดลองให้ดูนะไม่ได้เอาสูตรมาให้เล่นดูให้เล่นเล่นให้ดู <laughs> ก็ใครอยากจะรับสูตรไปใช้ก็ติดต่อหรือสอบถามแอดมินได้เพื่อนๆปะเดี๋ยวเราจะกดเข้าไปในเกมดูมาดูนะคะว่าเราจะเล่นแบบนี้มันจะรอดเปล่านะคะเกมนี้นะคะ ก็ bet สูงอยู่ bet 4 บาทอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาลองเล่นดูนะคะ bet 40มันต้องลองเพื่อนๆอุ๊ย หมุนรอบแรก scatter จะเข้าเลยเหรอโอ้โหเข้าง่ายไปไหม เพื่อนๆคิดว่ามันจะ bug ปะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ bug หรือเปล่าโอ้ตอนนี้ได้มาคูณ25เอาแตกดิ ก็แตกเรื่อยๆอ่ะเอาดิโอ้โหนม โอ้โหได้หัวหอม โอ้โหเพื่อน102คูณ25โหดนะ แตกโหดอยู่นะ ระดับ super mega นะ2,550นะคะ ก็ได้อยู่นะ โอ้โห สวยนะ180คูณ50ได้นะ โอ้โห220คูณ50เฮ้ย เอาเรื่องนะท่านผู้ชม นึกว่าจะไม่ได้นะคูณ50เนี่ย ป๊าดพี่น้อง เรือจะเชื่อจริงๆนะเนี่ย สุดจัด เกมนี้แตกโคตรดีนะคะ11,000นะท่านผู้ชมจ๋าก็ถือว่าได้อยู่นะ16 บาท ที่เหลือเกลือหรือเปล่าอุ้ยคูณ50มาอีกแล้ว ก็ได้อยู่นะ โอ้โหได้18บาทคูณ50 <laughs> คุ้มไหม คุ้มหรือเปล่า900ก็ได้อยู่นะ ไม่สี่นะ อีก2รอบ80คูณ8โอ้โห10หมุนฟรี 15,170 นะคะ ไปหมุนต่อ เบ็ด40อุ๊ย มาอีกรอบมา รีบรีบหน่อย ตอนนี้คือเงินนะคะ เงินคือที่1นะคะ ตอนนี้ ทุน500ได้กำไร 15,000 คุ้มนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจบฟรีเกมนี้มันจะแตกโหดหรือเปล่านะ ก็ต้องมาดูกัน อุ๊ย ได้คูณเยอะอยู่นะ เฮ้ย จะได้ scatter เพิ่มอีก1ตัวหรือเปล่า โอ้โห เสียดาย 36คูณ25นะคะ ได้อยู่ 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 ไม่น่าจะเกลือหรอกเพื่อน 900 ก็ได้อยู่นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันเนาะ ได้เสียงไม่ซีเรียสนะจ๊ะ จะบอกให้ แต่ก็แตกหน่อยเนาะ อย่าเกลือหลาย โอ้โห 150เบาๆ โอ้โห โอเคท่านผู้ชม 10 การหมุนฟรีนะคะ เงินรางวัลรวม 1,170 บาท คุ้มปะ ก็ได้อยู่นะ โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ก็ถือว่าได้กำไรทั้งหมดรวมทุนด้วยก็ 16,696 เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอตัวลาเหมือนเดิม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย